กูมีกอนซิก ตอบให้ได้
มึงจะ drop hatch อ่ะ
จะ drop ไหม
ถามความ
เอาไหมล่ะ
<laughs> ถามความสมัครใจ ถ้าจะถ้าจะ
ได้หมด
drop มึงก็มาเตรียมตัว เอ้ย
เออกูกูอยากใช้เซนก่อน
แล้วมึงจะทำยังไง
โยนดอกไปข้างล่างนะเวลามึงรีบตัดสินใจนะฮะกูยืนอยู่บนแฮนด์แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีสอง hatch อ่ะ
อืม
แต่ hatch มึงมันไม่ลงใส่ใน
ช่วย
เสียมามามา
ไหนไหนไหน
ตายแล้ว
เอ้ยเอกเดี๋ยวเดี๋ยว
กูรู้กูลืมเกม
อ๋ออ๋อต้องต้องต้อง
ไอ้สัตว์
hatch ที่เอกต้อง hatch ที่เอ้ยไม่ดิกูเละแบ่งทีมแบ่งทีมเอก
มา
เอกพร้อมยัง
ไม่ทันละอันนั้นจอดละ
เดี๋ยวมึงมึงมึงแน่ใจมึงใช้กูกูกูมีลูกซองนะ
จอดนี้ให้กูจอดนี้ให้
อ่ะงั้นไม่ไม่ลูกซองมันต้องหลายนัดไงเอกมึงออกไปมึงออกไปไปเลือดมึงน้อย มึงพร้อมลงยัง หนึ่งสองสาม
Let's go เดี๋ยววะ
โอ้ยขวาขวาขวา
วอร์เดนวอร์เดนวอร์เดนอยู่ข้างหลังโทมัสสิ
สองตัวสองตัว
โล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 มาก
เอ้า
ไอ้โจ
ไอ้โต
มึงมันจะวิ่ง้
โอ
โลโลโล วอร์เดนโคโล
โอ้
มันจะนอนทำไม
โอ้
ไอ้เหี้ยจากเช็ด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตะโกนกูตะโกนอย่าง